สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้ มาพบกับครูนิดในเรื่องของหยาดน้ำฟ้า ไปดูกันว่าหยาดน้ำฟ้าคืออะไร มีกระบวนการเกิดอย่างไร และมีอะไรบ้างที่เป็นหยาดน้ำฟ้าค่ะ หยาดน้ำฟ้าคือน้ำในสถานะต่างๆ ที่ตกจากฟ้าลงมายังพื้นโลก ในสถานะต่างๆที่มีทั้งของเหลวและของแข็ง เราไปดูกันดีกว่าว่าอะไรบ้างที่เป็นหยาดน้ำฟ้า และหยาดน้ำฟ้าแต่ละอย่างมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ จากภาพให้นักเรียนลองดูซิว่ามีอะไรบ้างที่เป็นหยาดน้ำฟ้า ถูกต้องแล้วค่ะ หยาดน้ำฟ้าก็คือฝน ลูกเห็บ และหิมะ เนื่องจากว่าทั้งสามชนิดนี้คือน้ำที่ตกลงมาจากฟ้าในสถานะต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนเมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งไม่เป็นหยาดน้ำฟ้า เนื่องจากเมฆไม่ได้ตกลงมาถึงพื้นดิน ส่วนหมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็ง ไม่ได้เกิดจากการตกลงมาจากฟ้า หยาดน้ำฟ้าจะมีสถานะแตกต่างกันคือฝนมีสถานะเป็นของเหลว ลูกเห็บมีสถานะเป็นของแข็ง และหิมะมีสถานะเป็นของแข็งค่ะ ฝน หิมะ และลูกเห็บมีกระบวนการเกิดเป็นอย่างไรเด็กๆทราบไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ทราบเราไปดูกันเลยค่ะ ฝนเกิดจากละอองน้ำในเมฆที่มีปริมาณมากรวมกันเป็นหยดน้ำแล้วตกลงสู่พื้นโลก มีสถานะเป็นของเหลว กระบวนการเกิดฝนมีขั้นตอนดังนี้คือ น้ำในแหล่งน้ำต่างๆได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ เกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำ รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆ เมื่อเมฆรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก จนอากาศไม่สามารถพยุงน้ำหนักของละอองน้ำได้ จึงตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง หิมะ เกิดจากไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง แล้วรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากเกินกว่าที่อากาศจะพยุงไว้ได้ จึงตกลงมายังพื้นโลกในสถานะของแข็ง เกิดขึ้นในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส หิมะที่ตกลงมานั้นจะเป็นผลึกบางๆ มีรูปร่างที่แตกต่างกันไป ส่วนมากจะเป็นรูปหกแฉก ลูกเห็บ ลูกเห็บเกิดจากเม็ดฝนถูกกระแสลมพัดวนขึ้นลงภายในเมฆคิวมูโลนิมบัส จนเกิดการพอกตัวของน้ำแข็งเป็นชั้นๆ คล้ายหัวหอม แล้วตกลงมายังพื้นโลกในสถานะของแข็ง ในประเทศไทย ลูกเห็บมักเกิดในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงฤดูร้อน จะเกิดมากในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สรุปนะคะ ฝน หิมะ และลูกเห็บ เป็นหยาดน้ำฟ้าที่ตกจากท้องฟ้าลงมายังพื้นโลกในสถานะต่างๆ ฝนตกลงมาในสถานะของเหลว หิมะและลูกเห็บตกลงมาในสถานะของแข็งค่ะ เมื่อศึกษาคลิปวิดีโอจบแล้วเด็กๆ อย่าลืมไปทำใบงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ